Catch your eye, catch your mind. 안녕하세요 เคปเลอร์입니다 วันนี้เราจะมาทำการ react เพลงใหม่ของ Kep1er กันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ทุกคนจ๋าเพลงล่าสุดของ Kep1er ได้ออกมาแล้วนะครับผมกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า Up Up พือ Up พือ Up ที่แปลว่าขึ้นนะครับผมเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงดูจากหน้าปกแล้วมีความหวานแหวววูหวาน มากเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาแบบแนวแบบที่เราชอบแนวแบบ summer summer แนวแบบสดใสสดใสแนวแบบร่าเริงร่าเริงเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค อุ้ยอุ้ยดีนะ อุ้ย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 ทุกคน ทุกคน โอ้ยมาชิโร่โอ้ย มาชิโร่ใส่รองเท้าคือแบบสูงเวอร์ เฮ้ยทุกคนมีความสวยขึ้นทุกคนเลยอะช้อนเชวแฉง ช้อนเชวแฉงคือผมแดงเวอร์คือผมแดงคือสวยมาก อุ้ย
Listen, I do, I do. 오늘도 내일도. Don't waste it. Don't waste it.
เออติดหูอยู่
I'm good, I'm good. 주문을 외우고
อุ้ย นางสวยขึ้นหน้านางสวยขึ้นหน้า
더 멋진, 더 멋진, 제일 멋진 색깔
อาซิโร่ซิโร่ซันสเมมาซิโร่
Yellow and blue fantastic. 울려 퍼지는 poppin' on can we pop it? 제발 직전 you ready? 아찔해 질끈 감은 눈 어서 눈을 떠 어서 눈을 떠
ตอนแรกนึกว่าจะเข้าฮุกแล้ว
넌
มาแรปก่อน
지금이
คือแรปก่อนฮุกเหรอ
바로 지금이야.
เอ้ย
Here we go, we go. 상상 속의 나의 삶 따라 따라 줄 서 준비
โอ้ย โอ้ย
나
โอ้ย
We go.
น่ารักขึ้นทุกคนเลยอ่ะ เจน
문을 열어 우린
คือแบบหน้าเด็กไปเยอะเลยอ่ะ อุ้ยมาชิโร่สวยมากเลยอ่ะตาโตมากเลยอ่ะ
찾았어 깜빡이는 sign.
ไอ้ยาน โอ้ my god สวยมากฉันจริงสวยมาก คืออย่างที่ฉันเคยบอกอันดับ9ไม่มีจริงอันดับ9เท่ากับ center อันดับ9เท่ากับ visual สวยมากฉันจริงสวยมากลูกสวย สวยมาก
우리에게 손짓하는 sign. 바람을 타고 blasting 찰나의 시 간 don't worry.
อ๋อเพลงนี้จะคือก่อนฮุกก็คือจะเป็นแรป
Can we pop in? 더 깊이 저 끝까지 안 피해 속도를 높여
พี่คารุก็สวยขึ้นเยอะดูเฟียดเฟียด
멀리 온 걸 멋지 않은 걸 뭐가 무서워 뭐가 두려워 이제 시작이
เออ
두근두근두근 심장이 뛰어
เออ
속으로 번져.
อุ้ยสวยกันจังเลยอ่ะ ยงอื่นนางก็สวยขึ้นเยอะเลยนะ เนี่ยดูดิ สวยมากเลยอ่ะ เยซอลูกแม่ เยซอลูกแม่คือหน้าตะฝ่ามือ สวยมาก สวยมาก อุ้ยน่ารักมากเวอร์
꿈의 섬으로 찾았어 깜빡이는 sign. Keep on up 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 up.
อุ๊ย
우리에게 손짓하는 sign. 그림대로 펼쳐지는 view.
อุ๊ย สวยมาก
I do what I
สวยมาก โอ้ my god สวยมากเลยอะแก
쉬지 않고 우린 비행 중. Wherever we go.
โอ้สวยนะฮินิมาเฮียสวยสวยมาก โอ้ my god สวยมากลูก
다채로운 something new.
เออ มีแบรนด์เบรก ที่เขารู้แต่ผมสั้นแล้วน่ารักเดียว ถ้าผมสองสีก็น่ารัก โอ้ย นี่มันเทศนางฟ้าชัดๆเลยอ่ะ อยู่บนท้องฟ้า อ้ายยัน เจ้าแชร์เจ้าแชร์ มันหนุบหนับเหลือเกิน ปั๊บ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 โอ้ฟังแทบจะไม่เป็นอัพแล้วอะ Wake One Swing Entertainment ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเพลงใหม่ Kep1er นะครับผมก็ก่อนไปพูดคุยกันนะครับผมใครอยากฝากคลิปอะไรให้ตอมอรีแอคสามารถไปพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะจ๊ะทีมงานรอคัดอยู่นะครับผมส่วนเพลงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของ Kep1er ที่ ถูกใจเราเพราะว่าเราเป็นคนชอบเพลงสาย white สายที่แบบสว่างสว่างอ่ะ คือตอนแรกยอมรับว่าวัตท่านี้คือแบบเฮ้ยเกือบไม่ฟังแล้วอ่ะ แค่มูมันโกะชาชาเนี่ยแล้วคือแบบ เอ้ยเพลงได้ก็คือไม่ได้ dark ไม่ได้ dark มาก ก็คือเป็นแบบ light ๆอยู่ ไม่ได้เป็นแบบ neutral เป็นแบบกลางๆนะครับผม แต่พอมานี้คือแบบสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออได้ แต่เมื่อกี้ก็บอกตรงๆเลยมองแต่ความสวย แล้วก็ได้ยินแต่ up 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 ได้ยินสองอย่างประมาณนี้เลยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวต้องย้อนกลับมาฟังเองอีกหลายๆรอบนะครับผมยังไงก็หวังว่า React ของตอมอถูกใจทุกๆคนนะครับผมบอกได้เลยว่าแต่ละคนสวยขึ้นมาจริงๆเราติดตามมาตั้งแต่ โอจิงนอริฮังเง 이렇게 왠지 거야เราติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วประหนึ่ง member อีกหนึ่งคนนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็เห็นน้องเติบโตขึ้นเราก็ support อยู่ห่างๆบอกเลยอยู่ห่างๆจริงๆเพราะว่า ช่วงนี้ห่างหายจากวงการเกาหลีไปสักพักนะครับผมแต่ก็กลับมา react กันนะครับผมหวังว่าจะชอบ react ของตอมอนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยอง
We go, we go. Ooh, yeah. 깜빡이는 We go, we go. 우리에게 손짓하는 sign. Up, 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 up.